เกิดมาทำไมครั้งที่ 87 เป็นพระโสดาบันหลักที่ 5 ครั้งที่ 5 ต้องคบสัตบุรุษขยายถึงข้อ 6 นะ ข้อ 6 อาศัยพระไตรปิฎกเล่มที่ 20 ข้อ 63 หน้า 99 ใครๆจะแนะนำต่อว่าตักเตือน สัตบุรุษคนนั้น ท่านก็เฉย ท่าน ก็ไม่ต่อล้อต่อเถียง แต่พิจารณาว่ามันจริงไหม ถ้ามันจริง เราก็แก้ไขปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นพุทธเจ้าบอกว่าถ้าคบคนประเภทที่คอยชี้โทษแล้วคอยชี้โทษอีกเนี่ย เธอจงคบคนประเภทนี้แต่เจริญแต่ฝ่ายเดียว เสมือนชี้ขุมทรัพย์ให้เรา นะ ถ้ามันไม่ถูกเราก็ต้องเข้าใจเขาอย่างน้อยเขาก็กล้าแนะนำตักเตือนเรา เราก็ต้องว่าเขาเขาอาจจะรู้ไม่เท่าทัน ภูมิปัญญาเขาน้อย ไว้สักวันเขารู้เองแหละนะ แล้วก็ไม่สนใจก็ให้อภัยไป ส่วนอสัตบุรุษใครว่ากล่าวตักเตือนจะอกจะโกรธอึดอัดขัดเคืองไม่พอใจ ด่าตอบโต้ตอบทันทีอสัตบุรุษจะเป็นอย่างนั้นยอมไม่ได้ใครมาว่ากล่าวเรานะก็จะเถียงทันที นะข้อ 7อาศัยพระไตรปิฎกเล่มที่ 19 ข้อ 25 ถึงข้อ 27 หน้า 26 จะต้องเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ นะจะต้องเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ เปรียบเสมือนผู้เป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยเปรียบเสมือนหม้อที่มีภาชนะอื่นรองรับ ที่ไม่ทำให้หม้อนั้นกลิ้งไปมา จึงเป็นคนไม่กลับกรอกกระลอก กระล่อนโกหก ไอ้ตอแหลนี่มันควรใช้ป่ะไม่รู้นะ <laughs> นะ เป็นคนที่ เหมือนที่หม้อที่มีภาชนะรับรองเนี่ยเขาเป็นคนไม่กลับกอกพูดคำไหนคำนั้นเชื่อถือได้ ส่วนอสัตตบุรุษนั้น มิตรเป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิเห็นผิด เปรียบเสมือนหม้อที่ ไม่มีภาชนะอื่นรองรับให้หม้อมันคงที่ มันก็จะกิ้งกอกไปมาของก็จะหกได้ นะ จึงเป็นคนกลับกอกกระล่อนโกหก ตอแหลว่างั้นนะ เนี่ย จะไม่เหมือนกันนะ ทีนี้ข้อ 8 คุณประโยชน์ของสัตบุรุษอาศัยพระไตรปิฎกเล่มที่ 23 ข้อ 38 หน้า 297 สัตบุรุษเนี่ยเกิดมาเพื่อคนหมู่มาก เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุข แก่ประชาชนทั้งหลาย แก่บิดามารดาบุตรภรรยาสามี ทาสกรรมกรนักบวชคนรับใช้มิตรอมาตย์พระราชาเทวดานะ เปรียบเสมือนก้อนเมฆใหญ่ ก็จะกลายเป็นฝนตกลงมาตามฤดูเพื่อให้ข้าวกล้าทั้งปวง เจริญงอกงามนะเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขแก่คนหมู่มาก ฉันนั้นเหมือนกัน นะ เนี่ย นะข้อ8ส่วนอสัตตบุรุษนั้นเกิดมาเพื่อประโยชน์ของตนเอง เพื่อให้สมใจตน ตามที่ตนเองอยากได้อยากมีอยากเป็นเท่านั้นเป็นพอ คนอื่นเขาจะเป็นไงไม่สนขอให้ฉันได้มากๆไว้ก่อน นะไม่สนใจ เปรียบเสมือนป่าใหญ่ เราหลงทางมา สุนัขจิ้งจอกก็ไล่กัดเรา เป็นหมารอบกัดเพราะเราไม่รู้เท่าทัน พูดจาประจบ นะประแจงสารพัดโกงกินเป็นแสนล้านแต่ก็ให้ประชาชนนิดหน่อย คนโง่ก็เชื่อ โกงเงินเป็นแสนล้านแต่ให้ 5,000 6,000 อะไรเงี้ย 10,000 อะไรเงี้ยนะ คนโง่ก็ เชื่อ จึงได้รับทุกข์ปางตาย เพราะไปคบคนที่เป็นอาสัตบุรุษ ประเทศไทยตอนนี้มีคอร์รัปชันระดับที่107แล้วนะ ทั่วโลก นะส่วนสิงคโปร์ลำดับต้นๆเอง นะ นี่ก็คือ นะข้อที่8นี่ก็คือว่า ท่านเกิดมาเนี่ย เพื่อประชาชน ให้อยู่เย็นเป็นสุขช่วยเหลือนะดูสิเกิดโควิดก็เราทำจนประเทศเราเนี่ยนะ จนประเทศเรานี่เป็นติดอันดับ ที่ช่วย ดูแลประชาชนติดโควิดน้อยที่สุดแต่อสัตบุรุษยังว่าเลย นายกอะไรนะ นายกฆาตกร ว่างั้นนะ <laughs> เป็นผู้หญิงซะด้วย <laughs> นี่อสัตบุรุษ นะคือเขาไม่รู้ไง ก็ไม่โกรธนะ เพื่อประชาชนเพื่อคนหมู่มากเพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่บิดามารดาบุตรภรรยาสามีทาสกรรมกร นักบวชคนรับใช้มิตรอมาตย์พระราชาเทวดา ประชาชนทั้งหลาย เปรียบเสมือนก้อนเมฆใหญ่กลายเป็นฝนตกลงมา เพื่อให้ข้าวกล้าทั้งปวงเจริญงอกงามเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อสุข แก่หมู่ มหาชนจะได้มีรับประทาน ส่วนอาสัตบุรุษนี้เห็นแต่ประโยชน์ตัวเอง เพื่อให้สมใจอยากของตนเองนะเท่านั้นเป็นพอไม่สนใจคนอื่นจะเป็นยังไง เสมือนป่าใหญ่นะ ถ้าเราหลงทางมาสุนัขจิ้งจอกก็จะไล่กัด เราเราก็วิ่งหนี เป็นหมารอบกัดหลายตัวเพราะพวกหมู่มาก พวกเราไม่รู้เท่านั้น พวกเราไม่รู้เขาก็พูดประจบ ประแจงทุกอย่าง แล้วก็โกงกินเป็นแสนล้านแสนแสนล้าน ขอให้ประชาชนได้ ประชาชนก็ได้นิดหน่อยนะคนโง่ก็หลงเชื่อเราก็ทุกข์ปางตาย นะ <coughs> ก็ดู นะทีนี้มาดูข้อ 9 อาศัยพระไตรปิฎกเล่มที่ 19 ข้อ 26 ถึงข้อ 27 เป็นสัตบุรุษยิ่งกว่า สัตบุรุษคือ มีสัมมาญาณสัมมาญาณคือรู้ญาณที่รู้ความจริงตามความเป็นจริงอ่ะ นะ รู้ความจริงตามความเป็นจริงว่าไอ้เนี่ยควรจะช่วยยังไงนี่ควรจะช่วยยังไง สัมมาวิมุตตินะ สัมมาวิมุตติคือความหลุดพ้นที่ถูกต้องที่เที่ยงแท้แน่นอนไม่กลับกำเริบ ไม่แปรเปลี่ยนเป็นอื่นนะ ก็มีปัญญาที่ถูกต้องนะปัญญาที่ช่วยเหลือได้ถูกจุด นะ แล้วก็ <coughs> ส่วนอาสัตตบุรุษนั้น เป็นมิจฉาญาณคือมีญาณรู้ที่ผิด ก็เลยมิจฉาวิมุตติคือหลุดพ้นที่ผิดผิด เป็นอสัตตบุรุษยิ่งกว่าสัตบุรุษ อย่างนี้ มีปัญญาก็มีปัญญาผิดผิด นะแนะนำคนผิด นะ เช่นอะไรอ่ะ ทำสิ่งที่มันไม่ควรทำอ่ะ เช่นศาสนาพุทธ ไม่ให้ ดื่มเหล้า ไม่ให้ติดสิ่งเสพติด การพนัน ติดเหล้าสุรา อะไรเงี้ย เขาก็ให้ ขายสุราไม่ยกเว้นเลยวันศาสนาพุทธวันอะไรที่สำคัญวันเราไม่ให้ขายและขายให้ได้ตลอด24ชั่วโมง นะเล่นการพนันเอามาเป็นถูกกฎหมายซะอีก คืออาตมาว่า มีศาสนาหรือเปล่า อาตมาก็ไม่เข้าใจ นะศาสนาพุทธบอกว่า ไอ้อบายมุขน่ะ เที่ยวกลางคืน เล่นการพนันติดสิ่งเสพติดนี่ห้ามแต่ก็ยังทำ อ่ะสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้ามีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่าง จากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ